หนึ่งตัว13,000 บาท
ถ่ายรูปมุมสวยกันก่อนคืออะไรอีกอะ
ร้านกาแฟอะไร
ร้านกาแฟกัน โอ้โห เกาหลีแนวใหม่ กระเป๋าแดง วันนี้เช้าวันที่เท่าไหร่แล้วนะ
วันที่3
เช้าวันที่3นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เรากำลังจะไปเที่ยวกันแล้วมารอรถกันอยู่นะครับรถบัสจะมารับข้างหน้าโรงแรม
ไม่ใช่วันนี้วันนี้วันที่4วันนี้วันที่4วันนี้วันที่ 4นะคะวันที่4
อืม อ๋อเช้าวันที่4แล้ว
ใช่อุทยานรถไฟ สีครามแห่งแฮอุนแด ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8:30
อ่า
เช้า
อุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ครับ
อุณหภูมิตอนนี้นี่ -3 นะคะ
-3 องศานะโอ้โห
หนาวเหน็บมากเลย
อ่าหนาวไหมลูก อ่า
หนาวเหน็บมากๆใช
เราต้องมารอ อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะ
ใช
ว่าเราจะไปที่ไหนก่อน
่ อ่าฮะเพราะว่าโปรแกรมอาจจะมีสลับได้ตามความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตามความเหมาะสมเนาะของเวลาแล้วก็สถานที่พวกนี้ฮะ
อ่าใช่ อ่าฮะโอเครถมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแล้วครับ
ใช่หนาวมาก ไม่ได้ต้องที่เดิมลูก ที่เดิมเราช่องไหนอะ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
อันนี้เหรอ
เออทางนี้
ชัวร์ไหม
ใช่ ช่วงเช้ามีแวะศูนย์โสมก่อนนะครับตามสไตล์มาทัวร์นะครับ ก็เข้าศูนย์โสมแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็เลี้ยวไปไหนเลี้ยว ยูมินยูมิน
อ้าวยูมินไปไหน ไปไหนนี่ก็พาออกมาเดินเลย
หมู่บ้านที่เขาดำน้ำไปเก็บของไงลูก เป็นวิถีของคนเกาหลีสมัยก่อนของที่เกาะนี้เลยนะ เออเขาดำลงไปแล้วทำไงพี่เขาเล่าว่าไงนะ เขาเป็นคนอายุเยอะด้วยนะ70-80ใช่ไหม
หืมมาสิ ไม่ไปเหรอ
ถ่ายรูปมุมสวยกันก่อนนะครับ เป็นชุมชนที่อยู่ริมหน้าผานะครับ ก็จะมีร้านอาหารร้านอะไรมาเปิดเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็เดินเลือกเข้ากัน หรือว่าจะถ่ายรูปเล่นตามมุมต่างๆก็ได้
นี่อะไรอ่ะ หึ
นี่เขาทำอะไร เขาใส่อะไรไว้ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ <laughs> ลองไว้ทำไม
เป็นวุ้นๆน่ะ ร้านไอศครีม โอ้นี่มีลวดลายด้วยดูสิเดี๋ยว นี่ เขาทำทางเดินทางกำแพงเป็นลวดลายด้วย
นะฮะ ยูมินถอยหันหลังเดินไม่เหนื่อย
นี่ ปลาหอย
รู้ไหม หันหลังเดินไม่เหนื่อยแบบเนี้ย
ใช่เหรอ ชนแล้ว นี่ ร้านแช่เท้า แช่เท้าแล้วชมวิว ฟุตบาทคาเฟ่ ฮะ เอาเท้าจุ่มเฮ้ย เราไม่ได้
จุ่มไม่ไหวเราลูกหนาว
แวะกินกาแฟกับวาฟเฟิลนะครับ ที่ร้านมอลลี่ตรงนี้นะครับ อยู่ ใกล้ทางออกวิวสวยด้วย บรรยากาศร้านนะครับผมมีที่นั่งชม ทะเลด้วย ได้แล้ว เป็นวาฟเฟิลนะครับ แล้วก็อันนี้อะไร
อันนี้มอลลี่ลาเต้
เป็นกาแฟ signature ของเขา
เป็น signature ของที่นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไอซ์ช็อกโกแลตลาเต้
อร่อยไหมลูก
กินกันเลย
บรรยากาศ เดี๋ยวดูบรรยากาศร้านก่อน โอ้โห ดูสิครับ สวยงาม
โอเคค่ะ 1 2
ตอนนี้เรากลับแล้วนะครับ เขาให้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับตอนนี้
โอเค เดี๋ยวลองดูนะคะ ค่ะ
ไปแล้ว ครับ
ค่ะ อ่ะ
ตอนนู้น
เห็นอะไรไหมลูก เห็นปลาไหม
เห็นถึงเรือเลยนั่นตอนนี้เราสั่งเลยดิ
เห็นปลาไหม
เห็นปลา มันจะไปใช่ได้ยังไง
มองฟ้าดีกว่า เห็นแต่คลื่น
อ้อย
อาหารกลางวันนะครับวันนี้ หมูย่างคาลบี้
พี่ลิต้า เราลงได้เลยหรือเปล่า
เครื่องเคียงมาตักข้างหลังกันเร็ว เครื่องเคียงตักได้เลย นี่อันนี้ตักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนยูมิน อร่อยไหมครับ
อร่อย
หมูคาบี้ใช่ปะ หมูคาบี้ อร่อยอร่อยโหโหกิน
ช้อนอยู่เลย
หืม
ช้อนลงเลย
ช้อนเหรอได้ครับ เนี่ยพี่เขาบอกให้จิ้มซอสหน่อยลูก ซอสแบบนี้ใช่ไหม หวานหวานเลยใช่ไหม
ค่ะ
ซอสหวานอร่อยดีอ่ะ นี่นะครับซอส
หนักไหมลูก
ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปดิวตี้ฟรีต่อ
โอ้ยอย่าไอสิกั้นไว้
ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับเพราะว่า เป็นโปรแกรมเดิมๆนะครับดิวตี้ฟรีก็ข้างในก็ถ่าย ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ข้างล่างมันแผ่น
ตอนนี้ลงมาชั้นล่างเลยนะครับชั้นใต้ดินเลยนะครับ ก็คือเป็น ชั้นอาหารนะครับของกินเพียบเลย แล้วมีซุปเปอร์อยู่ข้างล่างด้วย
นี่ต้องกลับขึ้นไปไหม
เดี๋ยวเราก็กลับขึ้นไป ช่วงปล่อยว่างเราก็มาเดินเล่น หมดแล้วมีประมาณนี้แหละชั้นสุดท้าย
ตรงนี้ไม่มีลิฟต์อะ
นะ
ที่นี่แหละ
เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนหรือลิฟต์ก็ได้ ทำสาหร่ายกันนะครับวันนี้
แล้วเดี๋ยวเรามีทั้งคิมบับกับใส่ชุดฮันบกด้วยกัน สาหร่ายถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญของประเทศเกาหลีใต้นะคะ หลังจากที่เราเก็บสาหร่ายจากท้องทะเลได้แล้วนะคะ
แบบแม่
เราก็จะมาล้างทำความสะอาดเศษโคลนเศษทรายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณยายด้านข้างค่ะ เป็นคนบดสาหร่ายให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อง่ายต่อการขึ้นแผ่น การขึ้นแผ่นคือการนำสาหร่ายมาทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ เราจะใช้ข้อศอกในการรีดน้ำออกค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ และนำมาตากไว้บนไม้ไผ่ที่เป็นซีกๆแบบนี้ ถ้าเป็นที่ประเทศไทยของเราก็จะนิยมทำเป็นแกงจืดสาหร่าย แต่ที่ประเทศเกาหลีเขาก็จะนิยมทำเป็นคิมบับหรือสาหร่ายห่อข้าวนั่นเองค่ะ ด้านหลังเรียบร้อยหรือยังเอ่ย
ไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำคิมบับนะครับ
ไม่กดดันเดี๋ยวก็จะลายแตกนะคะ
อ๋อยูมิน
จากนั้นหยิบวัตถุดิบที่อยากใช้ค่ะ
มือนี่ใหญ่เกินไปเด็ก
ของป๊าป๊านี่
วิธีการม้วนทุกคนดูหนูก่อนนะคะ ดูฝั่งนี้ก่อน
วางไว้อย่างนี้ลูกยูมินวางไว้แบบป๊าป๊านี่
ของนี่
ไส้วางไว้อยู่ด้วยกันเรือวางโอ้ยของเรือ
เสร็จแล้วจ้า
หมุนเลย
เสร็จแล้วค่ะ
มาถ่ายให้หน่อยสิ
ม้วนม้วนแล้วกดค่ะม้วนอย่างนี้แล้วกดอย่างนี้ ไม่ม้วนจากฝั่ง
แล้วกดลงไปกดลงไป แล้วออกแล้วก็เอาออกมานิดนึงแล้วม้วนนี้เข้าไปอีก อ่ะยูมินกด
น้องทำไม่ได้ ม้วนแล้วกด กินได้เลย กินเลยเหรอ จะอิ่มนะ
อ่ะแล้วก็กด กดแน่นๆเลยนะทำเอามือแน่นๆเลย ไหนอันนี้ของมาม่า ป๊าป๊ายูมินยูมินมาโชว์หน่อยสิโอ้โห
อืมสวยเลยชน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 
โอเค โอเค โอ้โหอะไร อันนี้มาเกาหลีแนวใหม่เหรอ ฮะ เกาหลีแนวใหม่ ไหนยูมินดูชุดยูมินหน่อยสิ โอ้โห ไม่มีกางเกงนะกางเกงใหญ่ไปใช่ไหม เอาแค่นี้พอ นี่เขามีไม้ โอ้ได้แล้วมีพ็อปด้วย กระเป๋าแดง เอาไปถ่ายรูปแล้วนะครับ นะตอนนี้เราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถ่ายรูปกันแบบสนุกสนาน ได้รูปสวยๆเยอะแยะเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ไป เดินย่านแฟชั่นของคนปูซานกันนะครับ นัมโฮดง
ฝั่งตรงข้ามคือตลาดปลาจากัลชี่นะคะอันนี้คือตลาดจากัลชี่แล้วอยู่ฝั่งเนี้ยในซอยเนี้ยคือตลาดนัมโพดง นี่แหละ
มาสองที่เลยนะครับ นัมโฮดงกับตลาดปลา
แล้ว
อันนี้ก็จะข้ามไปตลาดปลา จากัสซี่ก่อนนะครับ ตลาดปลาจากัสซี่
ที่เดิม
ไม่ที่ใหม่ไปกินข้าวลูกเดี๋ยวเข้าร้านอาหารก็หายหนาวแล้ว ฝั่งนี้ย่านวัยรุ่นเกาหลีปูซาน เราจะมีเวลาเดินไหมไม่รู้
ไปไปไป ลุกครับ
เกาหลีมารยาท
ใช่
เราเจอเห็น ด้านไหนอะ
ไม่รู้ครับเขาหยุดกันอยู่ลูกเขาหยุดกันอยู่
<laughs> โดนเชิญชวน โอ้โห เยอะแยะเลย
มีเข้ามาข้างในหน่อยลูกรถมาแล้ว เดินข้างในหน่อยนะ
ค่ะ ให้มันออกมาน่ะ
ยูมินไปไหนยูมิน ยูมินมัน ยูมินเดินลูกเดินเดินเดิน
เหยียบน้ำแล้วเห็น
ไกด์ให้กินอาหารร้านไหนก็ได้นะครับ แต่เราก็เอาที่เขาแนะนำ
เอา
เขาจะได้จองที่ไว้ให้นะครับ
อันนี้ไหม
อันนี้กี่คนสามคนอ่ะสามคนนั่ง
ปูแล้วใช่ไหมไม่เอาแล้วใช่ปะปู
เลือกกันเลยไง
เลือกปูเลยปะ
เปรี้ยวปูนี่หรือปูนี่
ร้านนี้เมนูเขาใหญ่มาก
เธอเสร็จแล้วใช่ไหม มีเหล้าก็มี
ร้าน
เขาบอกว่าทุกคนทุกโต๊ะที่จะไปเลือกปูเดี๋ยวไปเลือก
ไปเลือกปู มาเลือกปูกันนะครับ เราจะกินปู
โอเค
พี่ก็ นะทำที่นั่น size medium 100 กิโลไม่ medium
โอ้ medium ก็ใหญ่แล้ว
รับรองพี่กินแล้วแบบพี่จะแบบแม่งสดแล้วก็แบบสะใจไปเลยอ่ะ ถ้าสี่คนอ่ะ medium ไปเลย medium กับใหญ่ small ไม่ได้มันไม่ ระวังนะลูก เดี๋ยวมันหนีบเอานะ เดี๋ยวเขาจะให้เราถือด้วยแต่เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน นี่นะเขาจะให้ดูว่านี่นะ
Money on the discount. Small, small,
Which is one?
Small,
500,000
Small. Huh? Okay.
อายูมิน
ไม่ต้องเราเลือก
เหนื่อยชั่วโมงหนึ่งค่ะ ตอนนี้อาหารมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาย่าง นี่ปลาย่าง สดๆมาเลยนะคะ เพิ่งแล่กันสดๆจากตัวเป็นๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นย่างรวมนะคะ เป็น mix นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยเป๋าฮื้อ นะคะ หอยเป๋าฮื้อย่าง แล้วก็จะเป็นหอยเชลล์ย่าง แบบนี้เลยนะคะ ก็สดๆเลยเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็คือจะมา2อย่าง แล้วจะมีอีกอย่างที่เราสั่งก็คือจะเป็นปู King Crab นะคะ ตัวโต อันนี้ราคาก็ซึ่งราคาจะเป็นตามน้ำหนัก นะคะ ตอนมาถึงแล้วเนี่ยเราจะมาโชว์ให้ดูว่าตัวไซส์ใหญ่แค่ไหน แล้วก็ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะ โอเคค่ะ
ใครจะไปกินก็รอตามนะว่ากินปูเนี่ยราคาเท่าไหร่
ใช่ใช่ รอดูนะคะ
นะครับจะลองอะไรครับ
หอยนะคะ หอยเป๋าฮื้อ
โอ้โห
เราเอาน้ำจิ้มซีฟู้ด
อือหือน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย
อันนี้เอามาเองค่ะ ไม่ใช่
อ่า
ร้านไม่มีนะคะ หนึบหนึบกรึบกรึบ
หนึบไหม
หนึบ
อืม
หนึบ
ดู อ่าฮะสดใช่ได้สดเนี่ยได้เลย
หนึบกรึบสด อร่อย
อ่าฮะได้ครับเขาจะมีนะครับกินปลาไปโอ้โหจะหมดอยู่แล้วคนเดียวเลยเนี่ย แล้วก็รอปูนะครับรอปูยังไม่มา
ใช่
รอต่อไป
หอยเชลล์
หอยเชลล์หอยเชลล์ก็ตัวเริ่มเลยนะ
ตัวใหญ่บิ๊กบิ๊ก
อ่า
เข้าไปเลยคำเดียว
อ่า
กัด
อืม
ตัดอ๋อ
เป็นไงสดเหมือนกัน
สด
นะฮะ
สดอร่อยในตัวหวานหวาน
นี่
เนื้อมีความหวานหน่อย
ตลาดอาหารทะเลของเขาขึ้นชื่อนะครับ
อร่อยนะ
อืมอ่าฮะ โอ้ ตามตัวเลย โอ้โห
มาแล้วเรียบร้อย
มาแล้ว
King Crab
นี่นะครับตัวที่ไปเลือกมา
ใช่
เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูเราให้ถ่ายรูปด้วย
ใช่ตัวนี้
อืม
เราจะเฉลยราคาเลยนะคะ ตัวนี้คือแต่ละแสน500,000 วอน
500,000
จำไม่ผิด500,000 วอนค่ะ
นี่นะครับ
เป็นเงินไทยนะประมาณ
อืม
13,000 บาท
อ่าฮะ
หนึ่งตัว13,000 บาท นะคะ
สดสดที่ปูซานนะครับ
ใช่เรามาในช่วงเกาหลีค่าเงินลงด้วย
อ่าสดสดที่ปูซาน
ก็ตกประมาณ13,000 บาทตัวหนึ่ง
อ่า ไหนๆมาเราต้องลองนะครับ
สดๆว่ายๆอยู่ในตู้เลย
อ่าฮะ
เราก็ไปเอาขึ้นมา
เราไปเลือกเลยเราไปเลือกเลยนะครับ
เราไปเลือกขึ้นมาค่ะ โอเคชิม
ตอนเนี้ยมัน มีชีวิตอยู่5 วิที่แล้ว
เนี่ยแถวแถวก้านมันเนี่ยเขาแหวกไว้ให้
นี่ ได้แล้ว
อ๋อโห
ชิมให้ดูนะครับ
อยากจะช่วยแต่ไม่มี skill
นุ่ม
เอา ไอ้ไอ้พวก King Crab ตามโรงแรมที่ไปกินอ่ะมันจะเป็นแบบแช่เย็นไง ถูกป่ะ
ก็ไม่เป็น on ice ใช่แต่ว่าอันนี้ก็คือ
เออ มันจะ on ice มันก็รสชาติก็คนละแบบ
นึ่งร้อนมา
ใช่เนื้อไม่สด
นุ่มสดฟูนุ่มนุ่มเด้ง
อ่าฮะ
แต่เด้งไม่มากกำลังดีนะคะสดสด หวานอร่อย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเด็ด
หวานหวานอ่ะ
อ่าหวานไหมกินแล้วเหรอ
พี่
อ๋อนี่เอาตรงขาไปกินเรียบร้อยแล้วอย่าทำตกนะลูกเสียดาย
ให้ cameraman ชิม มา เป็นไงบรรยาย
อืม อร่อยเด้ง เนื้อมันเด้ง
ใช่ไหม
ๆอืมอร่อยอ่ะ
เด้งแต่ไม่เหนียวเด้งแต่ไม่เหนียว
เออ แล้ว
นุ่ม
หอมด้วยนะกลิ่นเป็นเนื้อมันหอม
เด้ง ถ้ามันมีกลิ่นเฉพาะของเขาของตัว
อืม ใช่ใช่กลิ่นมันหอม
มีกลิ่นเฉพาะ
คนละแบบกับแช่เย็นนะแช่เย็นไม่ค่อยมีกลิ่นอะไร
ใช่เพราะว่ามันแช่เย็นมา
อืม
กลิ่นมันจะหายไป
โอ้ยังมีควักแหลกเลยครับตอนนี้ กลับแล้วนะครับตอนนี้กินปูกันเสร็จเรียบร้อยกลับแล้ว นี่เขานอนกันอยู่ตรงนี้